สวัสดีค่ะ ช่วงวันหยุดไม่ได้ออกไปไหนเลย พักผ่อนแบบสุดๆ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ โลกนี้อยู่ยาก สังคมทุกวันนี้ตรงเกินไปไม่ได้ ต้องใช้ชีวิตให้รู้จักยืดหยุ่นบ้าง โลกนี้อยู่ยาก แต่เราต้องอยู่ให้ได้ เราต้องอดทนทุกสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีเรื่องร้ายยังไง เราก็ต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างเข้มแข็ง ชอบอยู่ประโยคหนึ่งเขาบอกว่า ดีที่สุดของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน สุดท้ายโลกจะหมุนเราไปอยู่ในจุดที่เหมาะกับเรา เพราะชีวิตไม่มีวันง่ายขึ้น มีแต่คุณนั่นแหละที่ต้องแข็งแกร่งขึ้น จริงนะคะที่เขาบอกว่า ไม่สำคัญว่าจะอายุเท่าไหร่ แต่สำคัญว่าเราจะคิดได้ตอนไหนต่างหาก ตัวเขามันก็เรื่องของเขา ตัวเราเอาให้รอดแค่นั้นพอ ยุคนี้ต่อให้เรารู้สึกว่าโลกนี้อยู่ยาก เราก็ต้องอยู่ให้ได้ อย่ายอมแพ้ ชีวิตยังต้องเจออะไรอีกหลายอย่าง เช่นกัน โลกใบนี้มีคนทั้งชอบเรา และก็ไม่ชอบเรา ต่อให้เราดีแค่ไหน คนไม่ชอบเราก็ว่าเราไม่ดี ต่อให้เราไม่ดีแค่ไหน คนที่ชอบเราก็ว่าเราดี มันเป็นสัจธรรม จึงควรปลงและปล่อยวาง ต้นทุนชีวิตไม่ดี ไม่ได้แปลว่าวันข้างหน้าจะมีเหมือนคนอื่นไม่ได้นะคะ ทุกวันนี้มีข่าวสารปลอมมากมาย ผุดขึ้นมาเราไม่รู้จริงหรือไม่จริง อย่าเชื่อทุกเรื่องที่ได้ยินมา เรื่องทุกเรื่องมีอยู่สามด้านเสมอนะคะ คือมุมมองของเรา มุมมองของเขา และเรื่องที่เป็นจริง ถ้ามันเหนื่อยมาก ก็อย่าฝืนตัวเองนะคะ จนหมดเรี่ยวแรง ถึงเวลาพักผ่อนก็ต้องพักผ่อน ชีวิตต้องใช้ให้เป็น เจ็บป่วยขึ้นมา มันจะไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราฝืนทำไป ในบางครั้ง การไม่รับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นหนทางที่ทำให้เราสบายใจที่สุดก็ได้ การที่เราทำงานหนักแทบตาย วันหนึ่งหากเราตายจริงๆ เขาก็หาคนใหม่มาทำแทนอยู่ดี แต่คนที่รักเรา หากดูแลเขาน้อย เพราะมัวแต่ดูแลงาน วันหนึ่งเสียเขาไป เราจะหาใครที่ไหนมาแทน บางอย่างถึงจะไม่โอเค แต่ก็ต้องอดทน ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ